ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ Jeepers Creepers โฉบกระชากหัวภาคที่1เรื่องราวความอยากรู้อยากเห็นทั้งหมดเริ่มต้นที่แดลี่กับทริสสองพี่น้องนักศึกษามหาลัยปีหนึ่งที่กำลังขับรถกลับบ้านไปหาแม่ในช่วงปิดเทอมโดยระหว่างการเดินทางทั้งสองคนก็คุยเล่นกันมาตลอดตามประสาเด็กแล้วไม่ว่าจะด้วยความบังเอิญหรือดวงซวยก็แล้วแต่ทั้งคู่ก็มาเจอรถกระบะเหล็กรูปร่างอย่างกับรถถังมันขับบีบแตรไล่ทั้งคู่อย่างเอาเป็นเอาตายทริสผู้เป็นพี่ก็บอกให้เดลี่หลบลงข้างทางเลยสงสัยมันจะรีบไปเผาศพแม่มันละมังจากนั้นทริสก็พูดถึงเรื่องเคนนี่กับดาร่าสองวัยรุ่นที่หายตัวไปเมื่อ 20 ปีก่อนเหตุการณ์หัวขาดนั้นมันก็เกิดขึ้นบนถนนเส้นนี้ด้วยใช่ไหมแดรี่ก็บอกไม่เอาน่าอย่าพูดถึงมันอีกเลยไม่รู้ทุกวันนี้ตำรวจหาหัวของทั้งสองคนเจอแล้วหรือยังอุบัติเหตุนะใครก็ไม่อยากให้มันเกิดหรอกพี่ไม่นานนักทั้งสองคนก็ได้ขับรถผ่านโบสถ์เก่าๆหลังหนึ่งที่อยู่ข้างทางแต่ที่น่าแปลกก็คือคนขับรถกระบะก่อนหน้านี้เหมือนเขากำลังเอาถุงสีขาวๆโยนทิ้งลงไปในถังอะไรสักอย่างแดรี่จึงบอกพี่สาวให้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรแจ้ง 911 หน่อยไอหมอนั่นอาจเป็นพวกฆาตกรเหมือนในหนังก็ได้ทว่าพอทิศหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูแบตโทรศัพท์มันก็ดันมาหมดที่ซวยกว่าคือไอรถกระบะคันนั้นพอมันเห็นทั้งคู่แอบดูมันก็เร่งเครื่องขับไล่ทั้งคู่มาเป็นรอบที่สองแดรี่ด้วยความตกใจก็พยายามขับเบี่ยงไปเบี่ยงมาจนในที่สุดเขาก็ขับพุ่งลงคันนาไปจอดอยู่กลางทุ่งพอทุกอย่างสงบลงทิศก็แทบเป็นลมซึ่งโชคดีมากที่มันไม่ตามพวกเขาลงมาด้วยแดรี่ผู้เป็นน้องก็ชวนพี่ให้กลับไปดูที่โบสถ์นั่นกันดีกว่าทิศพอได้ฟังก็บอกแกจะบ้าหรือไงที่สำคัญทำไมเราต้องกลับไปด้วยแดรี่ก็บอกว่าไอ้ถุงขาวๆนั่นดูยังไงมันก็ศพคนชัดๆไม่แน่พวกเขากำลังรอความช่วยเหลืออยู่ก็ได้แต่ทิศก็บอกว่าถึงมันจะจริงนั่นก็ไม่ใช่เรื่องของเราสักนิดถ้านายอยากช่วยเดี๋ยวเราค่อยไปหาตู้โทรศัพท์โทรแจ้งตำรวจก็ได้แต่เดลี่ก็บอกว่าพวกตำรวจจะมาถึงล่ะป่านนั้นพวกคนที่โดนโยนลงไปก็คงตายไปแล้วละมั้งพี่ลองคิดดูว่าถ้าเป็นเราโดนจับไปแบบนั้นบ้างล่ะเราก็ต้องอยากให้คนมาช่วยด้วยเหมือนกันทิศผู้เป็นพี่พอเจอความดื้อด้านของน้องก็ยอมใจโอเคนายอยากไปก็ไปแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเราต้องรีบเผ่นกันเลยนะ ฉากต่อมาตัดมายังโบสถ์หลังเก่าๆก่อนหน้านี้ไอ้สองพี่น้องจอมเสือกนี่ก็ลองเดินไปดูด้านหลังที่พวกเขาเห็นแต่พอไปถึงแทนที่มันจะเป็นถังเหล็กธรรมดามันดันเป็นปล่องเหล็กขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนจะเชื่อมไปยังห้องที่อยู่ใต้ดินแล้วด้วยความอยากรู้อยากเห็นทั้งสองคนก็ยื่นหน้าลงไปดูสิ่งที่ได้รับกลับมาก็เล่นเอาแทบอ้วกกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยขึ้นมามันก็ช่างชวนขยะแขยงมากทิศก็บอกเดลี่ให้กลับกันเถอะมันคงเป็นแค่ที่ทิ้งขยะละมั้งแต่จู่ๆแดลี่ก็ได้ยินเสียงคนร้องขอให้ช่วยไอ้บ้านี่ก็เลยขอให้ทิศช่วยดึงขาเอาไว้ให้หน่อยเดี๋ยวเขาจะลองลงไปฟังใกล้ๆแต่พอแดลี่คลานลงไปเพื่อส่องไฟฉายดู จู่ๆมันก็ดันมีหนูตัวอย่างใหญ่โผล่เข้ามาเลื้อยตามตัวของเขา ด้วยความตกใจเดลี่ก็พยายามสลัดมันให้หลุดทริสที่เป็นผู้หญิงเธอก็พยายามบอกให้อยู่นิ่งๆ จนในที่สุดเธอก็ดึงขาน้องไม่ไหวจึงปล่อยมือออกจากแดลี่ ส่วนเจ้าแดลี่ก็ร้องลั่นพร้อมๆกับที่ตัวไหลลงไปด้านล่าง หลังจากทิศลุกขึ้นมาได้ เธอก็ตะโกนถามน้องไปว่าเกิดอะไรขึ้น นายยังปลอดภัยดีหรือเปล่า ไม่นานนักแดลี่ก็ตื่นขึ้นมา เขาตะโกนบอกพี่ว่าตัวเองยังปลอดภัยดี ดูเหมือนที่นี่มันจะเป็นห้องใต้ดินของโบสถ์เดี๋ยวฉันจะลองหาทางขึ้นไปเอง ส่วนพี่ไปเฝ้าหน้าโบสถ์ให้หน่อย ถ้าเกิดเจอคนก็เรียกให้เขามาช่วยผมที แต่ถ้ารถกระบะคันนั้นกลับมาให้รีบวิ่งมาบอกผมเลยนะทริสที่ไม่มีทางเลือกก็ยอมตกลงทำตามที่น้องบอกหลังจากทริสไปแล้ว แดลี่ก็เดินมาเจอถุงห่อศพที่กำลังดิ้นอยู่บนพื้น ด้วยความกล้ากลัวแดลี่ก็ค่อยๆดึงผ้าคลุมหัวของเขาออก ภาพที่เห็นคือใบหน้าของเขานั้นซีดเซียวยังกับผี แล้วเนื้อบริเวณท้องก็เหมือนถูกผ่าตัดแล้วโดนยัดตัวอะไรบางอย่างเข้าไปข้างใน ชายคนดังกล่าวพอเห็นเดลี่เขาก็พยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่ทันจะฟังรู้เรื่องชายคนนี้ก็ขาดใจตายไปในที่สุดแดลี่ที่ตอนนี้สั่นเทาไปทั้งตัวด้วยความกลัวก็ค่อยๆเดินออกไปจากที่นี่ จนในที่สุดเขาก็ไปเจอชายกับหญิงสองคนโดนตรึงไว้กับผนัง แต่พอแดลี่มองดูแหวนที่อยู่ตรงนิ้วดีๆ ชิบหายล่ะ นี่มันเคนนี่กับดารา วัยรุ่นสองคนที่หายตัวไปเมื่อ 20 ปีก่อน ที่แปลกคือทำไมร่างกายของพวกเขาถึงยังไม่ย่อยสลายไป แต่ดูแล้วลำตัวกับส่วนหัวเหมือนโดนเย็บเข้าไปใหม่ แล้วพอเขามองไปรอบๆตัว โอ้พระเจ้า ผนังรอบด้านที่เห็นเป็นกิ่งๆนี่มันไม่ใช่รากไม้ แต่มันคือร่างกายของมนุษย์นับร้อยคนที่กลายเป็นหินแล้วตกแต่งผนังถ้ำต่างหาก ฉากต่อมาตัดมายังทริสในขณะที่เธอกำลังยืนดูลาดเลาอยู่ข้างถนนทริสก็มองเห็นรถกระบะคันหนึ่งกำลังขับเข้ามาใกล้เรื่อยๆด้วยความตกใจทริสก็รีบเข้ามาหลบอยู่ในรถเธอนั่งสั่นด้วยความกลัวพยายามสตาร์ทรถให้ติดทว่าพอรถคันดังกล่าวขับผ่านไปมันดันกลายเป็นรถคันอื่นที่แค่เหมือนกันทันใดนั้นไอ้เจ้าแดรี่ก็โผล่เข้ามา jump scare ที่กระจกข้างสีหน้าของแดรี่ดูหวาดกลัวอย่างกับเพิ่งวิ่งหนีผีมาพอขึ้นมาบนรถแดรี่ก็เอาแต่เงียบทริสก็พยายามถามน้องว่าเกิดอะไรขึ้นแดรี่เลยบอกว่าฉันไปเจอกับดาร่ามาตำนานนั้นมันมีอยู่จริงหัวของเธอถูกเย็บติดกับร่างกายของคนอื่นทริสที่ได้ฟังน้องชายพูดเธอก็ไม่ค่อยเข้าใจเอาเป็นว่าเรารีบโทรศัพท์เพื่อโทรแจ้งตำรวจกันก่อนดีกว่าฉากต่อมาตัดมายังร้านอาหารข้างทางทั้งสองคนก็ตั้งใจว่าจะแวะเข้ามาเพื่อโทรหาตำรวจแต่ทว่าพอลงมาจากรถทั้งคู่ก็เห็นรถกระบะปริศนาคันดังกล่าวขับกลับไปทางเดิมทิกกับแดลี่พอเห็นก็พากันวิ่งหน้าตื่นเข้ามาในร้านคนในร้านก็ต่างพากันตกใจเพราะจู่ๆดันมีวัยรุ่นตัวมอมแมมสองคนวิ่งเข้ามาเรียกหาตำรวจสาวเสิร์ฟร้านอาหารก็บอกให้พวกเธอใช้โทรศัพท์สิที่นี่ไม่มีตำรวจอยู่หรอกทันใดนั้นจู่ๆโทรศัพท์ในร้านก็ดังขึ้นทั้งสองคนก็งงว่าทำไมจู่ๆโทรศัพท์ถึงมีคนโทรเข้ามาคนในร้านพอได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็มองมาที่ทั้งคู่ด้วยสีหน้าที่งุนงงไอ้ลุงที่กำลังฟังเพลงก็บอกให้รับโทรศัพท์สักทีสิทริสที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาคุยพอรับสายโทรศัพท์ปลายสายอีกด้านก็บอกว่า พวกเธอเพิ่งไปที่โบสถ์กันมาใช่ไหม พวกเธอเห็นห้องทรมานที่มีศพกองเป็นภูเขาแล้วใช่หรือเปล่า ทริสพอได้ฟังก็งงหนักเข้าไปอีก อีป้านี่มันพูดเรื่องบ้าอะไรกัน ปลายสายก็บอกให้แดรี่มาคุยสิ แดรี่เขารู้ดีว่าฉันหมายถึงอะไร พอแดรี่รับโทรศัพท์มาฟัง อีป้ามันก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้อย่างโคตรละเอียด แดรี่มันก็งงว่าอีป้านี่เป็นใคร แถมยังมารู้จักชื่อเขาอีกด้วย ด้วยความกลัวแดรี่ก็พยายามปฏิเสธเรื่องที่อีป้าพูด ปลายสายก็บอกไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร แต่ช่วยฟังเพลงนี้ไว้หน่อย ถ้าได้ยินเมื่อไหร่โปรดจงระวังตัว จากนั้นแดรี่ก็ตะโกนใส่โทรศัพท์ให้มันไปตายซะ พร้อมกับวางหูโทรศัพท์ ไม่นานนักพอนายตำรวจมาถึงร้าน แดรี่ก็เล่าเรื่องที่เขาเห็นในชั้นใต้ดินให้ทุกคนฟัง แต่ทว่าทุกคนกลับมองเขาว่าเป็นตัวตลก ขนาดทริสที่ไปด้วยก็ยังไม่เชื่อ ยิ่งแดรี่บอกว่าเขาเจอหัวของดาร่ากับแคนนี่ มันยิ่งฟังดูเลอะเลือนเข้าไปใหญ่ นายตำรวจก็บอกว่าทั้งสองคนตายไปตั้ง 20 ปีก่อนแล้ว แดรี่ก็พยายามเถียงว่ามันคือเรื่องจริง ด้านล่างโบสถ์นั่นมันมีศพประมาณ 500-600 ศพได้เลยละมั้ง ถ้าคุณไม่เชื่อก็ลองไปที่โบสถ์กับผมดูสิ แล้วผมจะพาคุณไปดูเองว่ามันมีศพอยู่ในนั้นจริงๆ ทันใดนั้นพนักงานสาวเสิร์ฟในร้านก็เข้ามาขัดจังหวะ เธอบอกให้แดรี่ช่วยออกไปดูรถข้างนอกหน่อย เรามีปัญหากันแล้วล่ะ แดรี่พอได้ยินคำว่าปัญหาก็ได้วิ่งออกมาดูรถว่าเป็นอะไร แต่สิ่งที่เห็นหาใช่รถระเบิดหรือโดนทุบไม่ แต่มันกลับมีเสื้อผ้าของแดรี่ต่างหากที่ตกเกลื่อนพื้น อีป้าสาวเสิร์ฟก็บอกว่าเมื่อกี้มันมีคนมาค้นข้าวของของนาย ชายคนนั้นเอาเสื้อผ้าของพวกเธอออกมาสูดดม แดรี่พอได้ฟังก็บอกว่าไอ้หมอนั่นมันรู้ว่าฉันไปเจออะไรมา มันถึงกำลังไล่ล่าเราอยู่นี่ไง เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วไม่ได้โกหก แถมที่ประตูบานจับมันก็มีคราบรอยนิ้วมือติดอยู่ด้วย พวกนายตำรวจพอเห็นรอยนิ้วมือ เขาจึงวิทยุไปแจ้งเรื่องที่เกิดขึ้นให้สำนักงานรับทราบ ทันใดนั้นทริสก็ได้ยินเสียงเหมือนตัวอะไรบางอย่างบินผ่านหัวไป แต่เธอก็คิดว่ามันคงเป็นนกละมั้ง ฉากต่อมาตัดมาบนถนนเส้นที่ตรงกลับไปยังโบสถ์แดลี่ก็เริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมไอ้รถกระบะนั่นมันกลับมาไวจัง เพราะเราเพิ่งเห็นเขาขับรถผ่านไปก่อนจะเข้าร้านไปเอง ทริสเลยบอกว่ามันคงมีปีกบินไปได้ละมั้ง ทันใดนั้นเพลงในวิทยุก็ดังขึ้น แดรี่พอได้ฟังถึงกับขนลุก เพราะมันเป็นเพลงเดียวกับที่เขาได้ยินผ่านโทรศัพท์จากที่คุยกับอีป้าเมื่อกี้เลย ขณะเดียวกันด้านรถตำรวจที่ขับตามมา ทั้งสองคนก็ได้รับรายงานจากสถานีว่ารอยนิ้วมือที่เก็บไปทดสอบมันเป็นของศพคนที่ตายมานานแล้ว ทันใดนั้นจู่ๆก็เหมือนมีตัวอะไรบางอย่างกระโดดลงมาเกาะบนหลังคารถ นายตำรวจหญิงจึงลุกขึ้นไปดู ทันใดนั้นเธอก็โดนดึงจับโยนออกไปจากตัวรถ ส่วนนายตำรวจผู้ชายก็โดนดึงทะลุขึ้นไปบนหลังคา แล้วถูกขวานเล่มใหญ่ฟันคอจนขาดกระเด็น ฉากต่อมาตัดกลับมาที่อีสองพี่น้องที่อยู่บนรถคันหน้า แดรี่ก็เริ่มอธิบายว่าเพลงนี้ถ้าเราได้ยินต้องรีบหนีทันที ยายทริสพอได้ฟังเธอก็งงเข้าไปใหญ่ ทันใดนั้นก็มีลูกอะไรกลมๆลอยตกลงมาที่หน้ารถ ทริสผู้เป็นพี่ตกใจกรี๊ดแตกรีบเหยียบเบรกจนรถเกือบคว่ำพอลงมาจากรถทุกอย่างมันก็เงียบสนิทจากนั้นทริสก็ค่อยๆเดินไปดูรถตำรวจแล้วเรียกหาใครก็ได้ให้ตอบที แต่พอเดินพ้นรถมาอีกฟากทริสก็เจอกับหัวของนายตำรวจกลิ้งอยู่บนพื้น ไอ้แดรี่มันก็บอกพี่ให้ถอยมาเร็ว เราต้องรีบไปกันแล้ว ทันใดนั้นบานประตูรถก็เปิดออก ชายรูปร่างใหญ่โตสวมชุดผ้าคลุมขาดลุ่ยเดินลงมาจากรถ แล้วเขาก็ก้มหยิบหัวของนายตำรวจขึ้นมาดู ไอ้สองพี่น้องแทนที่จะรีบหนี ทั้งคู่ก็มัวแต่ดูไอ้ตัวประหลาดที่อยู่ตรงหน้าด้วยความประหลาดใจ จากนั้นไอ้ตัวประหลาดมันก็ดึงลิ้นของนายตำรวจออกมากินแบบสดๆ แดรี่พอเห็นแบบนั้นจึงบอกพี่ให้ติดเครื่องแล้วขับไปเลย จะอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่มันไม่ใช่คนปกติแน่ หลังจากทั้งคู่ขับหนีมาได้สักพัก ทริสก็ขับมาเจอบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ข้างทางพอดี แต่แดรี่ก็บอกอย่าแวะเลยดีกว่า ทว่าทริสก็บอกว่าเราต้องใช้โทรศัพท์นะ บ้านหลังนั้นน่าจะมีโทรศัพท์อยู่ด้วย เราต้องโทรให้พวกตำรวจส่งกำลังเสริมมาเดี๋ยวนี้ พอตกลงกันได้ ทั้งคู่ก็มายืนตะโกนเรียกให้คนในบ้านออกมาที ไม่นานนักคุณยายแก่ๆท่านหนึ่งก็ถือปืนยาวออกมาต้อนรับทั้งคู่ ตอนแรกคุณยายก็ไม่ยอมให้พวกเด็กๆเข้ามา แต่พอทริสบอกว่ามีตำรวจตายอยู่บนทางหลวงด้วยเธอก็ยอมตกลง ทว่าก่อนจะเข้าไปในบ้านจู่ๆไฟฟ้าทั้งหลังมันก็ดับสนิทพวกแมวของคุณยายร้องครวญครางเสียงดังฟังแล้วดูสยองเป็นอย่างมาก ทันใดนั้นคุณยายก็ถามว่าพวกเธอมากัน3คนงั้นหรอ แดรี่ไม่ค่อยเข้าใจที่ยายพูด แต่พอหันไปมองด้านหลังมันก็ชัดเลย หุ่นไล่กาของคุณยายมันเป็นไอตัวประหลาดไปซะแล้ว คุณยายเห็นท่าไม่ดีจึงถือปืนลงมายิงเปิดฉากไปเลยหนึ่งนัด ไอ้เจ้าปีศาจพอโดนยิงมันจึงกระโดดเข้าไปในบ้าน แดรี่ก็บอกให้คุณยายหนีกันเถอะ ถ้ายายเห็นว่ามันทำอะไรมาก่อนหน้านี้ยายจะไม่กล้ายุ่งกับมันเลย แต่ทว่ายายก็ปฏิเสธ นั่นมันบ้านของฉัน ใครที่กล้าบุกเข้ามามันต้องตายสถานเดียว แต่พอคุณยายเข้าไปในบ้านเธอก็ไม่ทันได้ยิงปืนเลยสักนัด ไอ้เจ้าปีศาจแสนชั่วมันก็ฆ่าคุณยายได้อย่างง่ายดาย แถมมันยังยิงฟันโชว์ให้ทั้งสองคนดูอีกด้วย แดลี่กับทริสไม่รอช้ารีบวิ่งกลับเข้ามาบนรถ แต่พอขับออกมาบนถนนเกียร์รถมันก็ดันมาติด พอเข้าเกียร์ได้ทริสก็เหยียบคันเร่งพุ่งชนใส่มันไปหนึ่งที แต่เจ้าตัวประหลาดก็สามารถกระโดดหลบได้อย่างง่ายดาย ทว่าพอถอยรถกลับมาพุ่งชนมันอีกรอบครั้งนี้มันก็หลบไม่พ้น แต่มันก็ยังไม่ตายในทันที ทริสจึงเข้าเกียร์ถอยหลังอีกรอบแล้วเหยียบซ้ำไปอีกที ทันใดนั้นไอ้ตัวประหลาดที่อยู่ตรงหน้า มันก็สยายปีกของตัวเองออกมาแล้วโบกสะบัดแดรี่ก็ไม่รอให้มันกางปีกเสร็จ เขาตะโกนบอกให้ทริสขับไปเลย เธอจะอยู่รอให้มันกางปีกเสร็จแล้วไง ฉากต่อมาตัดมายังสำนักงานในอำเภอ ทริสกับแดลี่ก็ได้แวะมาโทรบอกพ่อกับแม่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง ตอนนี้เราอยู่ในการดูแลของตำรวจเป็นที่เรียบร้อย ทันใดนั้นก็มีคุณป้าคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาทั้งคู่ หล่อนแนะนำตัวเองว่าเธอชื่อจีเซล ไอ้ตำรวจพอเห็นจีเซลก็เข้ามาบอกเด็กๆว่า เธอคนนี้สติไม่ค่อยดีน่ะ เป็นพวกหมอดูอะไรเทือกนั้นทว่าจีเซลก็ได้ให้นายอำเภอไปไกลๆซะ ฉันขอคุยกับเด็กพวกนี้ตามลำพังได้ไหม พอนายอำเภอเดินออกไปจีเซลก็เริ่มพูดเข้าเรื่องเลยทันทีเธอถามทั้งสองคนไปว่าพวกหนูเจอกับศพที่อยู่ห้องใต้ดินแล้วใช่ไหมไอแดรี่พอได้ฟังถึงกับอึ้งแถมคุณป้ายังถามหาแมวในบ้านของคุณยายอีกด้วยพวกเธอเจอแมวกันมาแล้วหรือยังคำพูดของคุณป้าเล่นเอาทั้งสองคนถึงกับตาเหลือกนี่ป้ารู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับพวกผมได้ยังไงแดรี่ถามออกไปจีเซลเลยบอกว่าเธอมองเห็นอนาคตแบบคร่าวๆถึงมันจะไม่ค่อยชัดมากแต่ก็พอเห็นอยู่บ้างสิ่งที่พวกเธอกำลังเจอน่ะมันคือปีศาจจีเปอร์คีเปอร์ทุกๆ 23 ปีในฤดูใบไม้ผลิมันจะออกมาล่าเหยื่อเป็นเวลา 23 วันในขณะนี้มันกำลังตามหาสิ่งที่มันต้องการทันใดนั้นไฟในสำนักงานนายอำเภอก็ดับสนิททำให้นายตำรวจคนหนึ่งต้องลงไปเช็คในห้องขังว่านักโทษทุกคนยังอยู่ครบกันดีไหมทว่าดูเหมือนนอกจากนักโทษที่คุ้นเคยแล้วมันยังมีเจ้าแมลงประหลาดกำลังนั่งแดกเนื้อคนอย่างอร็ดอร่อยอยู่ด้วยฉากต่อมาตัดกลับมาที่ด้านบนหลังจากไฟฉุกเฉินทำงานนายอำเภอก็ไล่ให้พวกเด็กๆไปหลบในห้องก่อนโดยเฉพาะจีเซลลากตัวเธอออกไปได้เลยจีเซลที่เริ่มรำคาญไอ้พวกตำรวจแล้วเธอก็ขึ้นเสียงว่ากำลังมีคนจะตายมันกำลังตามหาดวงตาคู่ใหม่ทุกอย่างที่มันกินเข้าไปอวัยวะนั้นจะกลายเป็นของมันทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องดังมาจากชั้นใต้ดินนายตำรวจทุกคนจึงวิ่งกันเข้าไปดูจีเซลพอเห็นว่าไม่มีตำรวจคุมตัวแล้วเธอจึงบอกให้พวกเด็กๆตามมาเร็วเข้าฉันจะพาพวกเธอหนีไปจากที่นี่เองกลับมาที่ด้านพวกตำรวจพวกเขาก็เริ่มเปิดฉากยิงหลังจากที่มีคนโดนควักหัวใจลงไปตายต่อหน้าขณะเดียวกันด้านแดรี่ทั้ง3คนก็วิ่งมาเจอประตูที่เปิดไม่ได้เพราะไฟฟ้ามันดับอีทิศมันก็ด่าจีเซลว่าหล่อนน่ะมันมั่วถ้าหล่อนรู้อนาคตจริงจะพาเรามาลงได้ยังไงจีเซลก็บอกว่าการเห็นอนาคตมันไม่เหมือนการดูหนังนะมันก็ต้องมีอะไรหายไปบ้างแล้วที่ฉันถ่อมาไกลถึงที่นี่ก็เพื่อช่วยให้พวกเธอรอดฉันมาก็เพื่อช่วยเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เห็นให้มันไม่เกิดขึ้นจริงแดรี่พอได้ฟังดังนั้นเขาก็พุ่งเข้าไปหาจีเซลคำพูดเมื่อกี้คุณหมายความว่ายังไงกันคุณรู้แต่แรกแล้วใช่ไหมว่าผมหรือทิศต้องตายจีเซลพอโดนกดดันเธอก็ไม่กล้าบอกเพราะความตายที่เธอเห็นมามันช่างทรมานซะเหลือเกินทันใดนั้นจีเปอร์คีเปอร์ก็โผล่เข้ามาจีเซลบอกให้เด็กๆขึ้นไปหลบบนชั้น2ก่อนส่วนเธอก็รีบนั่งคุกเข่าสวดมนต์แก่พระเจ้าพอมันเข้ามาใกล้จีเซลก็กลัวจนไม่กล้าลืมตาแต่พอตั้งสติได้มันก็หายตัวไปแล้วขณะเดียวกันที่ชั้น2แดรี่กับทริสก็โดนจีเปอร์คีเปอร์พุ่งเข้ามาบีบคอทั้งคู่เอาไว้จากนั้นมันก็เริ่มเลียทั้งสองคนเพื่อเช็คดูว่าคนที่มันกำลังตามหาคือคนไหนกันพอเจอตัวแล้วมันก็โยนทริสที่ไร้ประโยชน์ทิ้งออกไปเพราะคนที่มันต้องการก็คือแดรี่นั่นเองไม่นานนักพอพวกตำรวจมาถึงจีเปอร์คีเปอร์ก็แผดเสียงร้องโชว์ในตาสีขาวพร้อมกับใบหน้าแสนสยดสยองให้ทุกคนดูทริสผู้เป็นพี่เมื่อเห็นน้องกำลังจะตายเธอจึงก้าวเดินออกมาแล้วบอกว่าเอาตัวฉันไปแทนสิปล่อยตัวน้องฉันมาเถอะอย่าทำอะไรแดรี่เลยฉันขอร้องแต่ไม่ว่าทริสจะพูดยังไงไอ้เจ้าจีเปอร์คีเปอร์มันก็ไม่สน จากนั้นมันก็กระโดดทะลุหน้าต่างแล้วสยายปีกบินหายไปในเงามืด ทริสพยายามวิ่งไล่ตามไปแต่ก็ไร้ความหมาย บัดนี้ดวงตาที่แสนหวานละมุนได้ตกอยู่ในมือของมันเป็นที่เรียบร้อย เช้าวันต่อมาทริสก็มานั่งเศร้าเสียใจอยู่เพียงลำพัง ส่วนป้าจีเซียวนักพยากรณ์ก็ทำได้เพียงแค่พูดปลอบใจไม่ให้เธอต้องคิดมาก ทุกอย่างมันถูกกำหนดเอาไว้อยู่แล้ว ฉันเสียใจด้วยนะแม่หนูน้อย แล้วในฉากสุดท้ายของเรื่อง ณ โรงงานเก่าๆแห่งหนึ่ง เราจะมาอยู่กับไอตัวประหลาดจีเปอร์คีเปอร์ ตอนนี้มันก็กำลังฟังเพลงที่ตัวเองชอบอย่างสบายใจ และแน่นอนว่ามันไม่ได้อยู่เพียงลำพัง แดลี่ที่ตอนนี้เหลือแค่หนังก็อยู่ด้วย ส่วนลูกตาของเขาก็ได้กลายเป็นของมันไปในที่สุด ความอยากรู้อยากเห็นเป็นสิ่งที่ควรมี แต่ถ้ามีมากเกินไปมันอาจก่อให้เกิดภัยกับตัวเองได้ แล้วเรื่องราวของจีเปอร์คีเปอร์ โฉบกระชากหัวภาคที่1ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ